<coughs> วันนี้ตื่นสายนะครับยังไม่ได้ไปวิ่งเลย วันก่อนนี้ผมอัปเดตเรื่องวิธีแก้เครียดไปมีคนบอกว่าพักบ้างก็ดีนะจริงๆนั่นคือสิ่งที่วางแผนจะทำในช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็คือพักบ้างแต่คือพักของผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบนอนเฉยๆอะคืออาจจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้างคือผมไม่ค่อยเที่ยวอะนะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในช็อปเนี่ย คือทุกพื้นที่ที่มันวางของได้นะครับมันได้ถูกวางของ ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องจัดการนะคือจัดช็อปจริงๆการจัดช็อปของผมก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะ สิ่งที่ผมอยากให้คุณดูคืออย่างนี้ นี่คือนี่คือหลังบ้านของผมนะ ตอนนี้เราปลูกต้นไม้นิดหน่อยนะครับ สิ่งที่อยากให้ดูก็คือ คุณเห็นแนวแดดไหมคือจริงๆแล้วผมตั้งใจจะสร้างหลังคาตรงเนี้ยตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวแหละตอนนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับพอเข้าหน้าร้อนเนี่ยแดดมันจะมาแบบเกือบเกินเก้าสิบองศาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำหลังคายากขึ้นนะ แต่ยังไงต้องรีบทำนะสงกรานต์นี้ก็คง เร่งทำหลังคาหลังบ้านก่อนนะฮะเพราะว่าจะได้มีที่เก็บของมากขึ้นเพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยหลังบ้านจะเปียกมาก ตอนนี้กำลังอัปโหลดอยู่ คุณคงได้ดูวิดีโอนี้ก่อนวิดีโอนี้นะ <laughs> คุณรู้ไหมว่ากว่าที่ผมจะตัดวิดีโอหนึ่งหนึ่งอันสำเร็จเนี่ยผมต้องตัดเยอะมากเลยคือผมไม่รู้ผมตัดไม่เก่งหรืออะไรนะ แต่ว่าผมต้องตัดเยอะมากเลยแบบเนี้ยเห็นรอยตัดไหมครับนี่คือหนึ่งชึบ นี่หนึ่งชึบหนึ่งวิดีโอเนี่ยผมต้องตัดแบบ เยอะไหม <laughs> ไม่ได้ทำนานนะครับเพราะว่าแบบเหมือนต้องมานั่งตัดเป็นย่อยๆอ่ะดูดิ อย่างกับบาร์โค้ด อย่างไรก็ตามเดี๋ยวไปวิ่งก่อนนะครับ สองวันก่อนผมบอกว่าผมใช้แอป Nike Run Club ใช่ปะ เรื่องตลกก็คือ คือใน Nike Run Club เนี่ยมันจะมีแบบเขาเขาเรียกว่า My Coach นะคือเหมือนเราไปลงคอร์สได้ว่าเราอยาก work out อยากออกกำลังกายประมาณไหนผมเนื่องจากผมยุ่งๆใช่ป่ะผมก็เลยอยากให้มันบอกผมว่าผมต้องวิ่งเมื่อไหร่วันจันทร์ผมวิ่งไปแล้วเมื่อวานวันอังคารเนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูแอปอะนะผมก็เตรียมตัวไปวิ่งแต่งตัวใส่รองเท้าอะไรขึ้นในบนลู่แล้วกำลังจะเปิดแอปมาดูโค้ชบอกว่าวันนี้ให้พัก <laughs> ก็เลยสุดท้ายก็เลยกลับบ้านอาบน้ำทำงาน นะวันนี้ต้องเตรียมงานนิดหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเราออกไปส่งของกันนะครับหวังว่าจะไม่เจอรถติดหนักมากนะไปอาบน้ำก่อนละ โต๊ะนี้นี่ของวางแบบแรนดอมมากมีแบบของกิน <laughs> มากมาย โอ้ยเมืองไทยอากาศร้อนมากเลยนะครับ คืออย่างนี้จำได้ไหมว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยผม ขายโต๊ะมากิต้าที่ผมใช้ตั้งแต่ผมทำงานมาใหม่ๆเนี่ยนะครับพอดีวันนี้พี่ที่เขา ซื้อเนี่ยคือคือเขาซื้อเขามัดจำไว้นานแล้วแต่เขายังไม่ได้เอาไปสักทีวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมไม่มีที่จะเก็บแล้ว ก็เลยบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวจะมาส่งให้ <laughs> นะครับก็วันนี้ก็เลยจะเอา Makita เอ็ม แอล ที หนึ่งร้อยที่เราเคยใช้เนี่ยมาส่งให้พี่เขา ตอนนี้กำลังลงลิฟต์อยู่นะครับ เอาละครับหลังจากที่ ส่งโต๊ะเลื่อยรวมกับเมาส์มอยอีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้นะ เอ่อเราก็ออกจากสถานที่ที่เรามาส่งโต๊ะเลื่อยนะครับตอนนี้ผมอยู่ในถนนจันทร์ซึ่งเป็นซอยที่แบบ ยิบย่อยและเล็กและแคบและ และไม่น่าเอารถกระบะมาเลย <laughs> เราอาจจะได้เห็นช่อง YouTube ใหม่ๆ ที่เป็นช่องงานไม้ DIY ที่น่าสนใจอีกนะ และผมจะดีใจมากถ้าผมได้มีส่วนร่วมและมีส่วนช่วยให้มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับก็ นะเป็นอะไรที่ดีนะได้ได้มาคุยกันกับพี่ท่านนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้อีกหนึ่งนาทีเที่ยงคืนนะ จากฉากเมื่อกี้ถึงฉากนี้เนี่ย ประกอบไปด้วยรถติดจำนวนมากนะครับเพราะวันนี้คนออกนอกเมืองกันเยอะนะครับแล้วก็ผมไปแวะซื้อ เอส ดี card มาด้วย คือ เอส ดี card ของผมเนี่ยที่ผมใช้ถ่ายรายการเนี่ยนะครับ มันแบบ
It's zero hour.
อ่ะเที่ยงคืนพอดี อ่ามันพังเยินแบบ แบบแบบเนี้ยนะมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับสุดท้ายก็เลยแวะซื้อนะครับแต่ว่าตอนนี้มีใช้และซื้อมาสองอันเลยนะครับซื้อมาสองอันเลย วันนี้นะครับอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะหลังจากที่ผมทำอัปเดตไปสองวันที่แล้วเนี่ยก็มีคนทักทายเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับความเครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็คือจะบอกว่างี้ผมเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ไม่เคยเครียดบางทีเราเห็นเรา entertain ร่าเริงนะแต่บางทีมันไม่ใช่ไม่เครียดแต่ว่า เวลาที่ผมเครียดเนี่ยผมรู้ตัวแล้วผมพยายามจะจับประเด็นแล้วก็ตั้งนโยบายในการดำเนินชีวิตใหม่ๆซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ผมค้นพบแล้วว่าผมความตึงมันมาจากอะไรแล้วก็ผมจะแก้ยังไงแต่ผมยังไม่มีเวลาเล่าตอนนี้นะเดี๋ยวผมสรุปได้เป็นเรื่องบรรดาวแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือพิมพ์ข้อมูลนิดหน่อยในเว็บไซต์นะครับอ๋อเว็บไซต์ของเราตอนนี้เนี่ยมีภาษาไทยแล้วนะคือผม จะบอกว่าผมเพิ่งทำเป็นเลย <laughs> คืออย่างนี้เว็บไซต์ของเราตอนนี้เนี่ยมันมีภาษาไทยแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกประเภทรายการเลือกประเภทงานผมหวังว่ามันจะทำให้เพื่อนๆหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะและอย่าลืมถ้าคุณหาอะไรไม่เจออย่าลืมมากดปุ่ม Search ตรงนี้นะครับ ทำหน้า home ใหม่นะครับต้อนรับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับแล้วก็มี playlist ที่คุณสามารถกดเข้าไปดูได้เป็นเรื่องต่างๆเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะหาข้อมูลในเว็บไซต์ของเราง่ายขึ้นนะครับโอเคก็ช่วงส่งเอ๊ะก็ช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็คงจัด shop นะครับทำความสะอาดบ้านแล้วก็ทำหลังบ้านในเว็บไซต์นะก็คงไม่ได้สุงสิงกับเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับก็ใครมีอะไรก็พิมพ์ๆไว้แล้วกันนะช่วงสงกรานต์จะตอบช้าหน่อยสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเรื่องราวหนึ่งวันของนาย Meplus ใน Meplus Update นะครับแล้วเดี๋ยวไว้มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย